สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับสู่คาบเรียนสุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งรักจุงทุ่งบางเขนนะคะ โดยคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปที่สรุปประเด็นสำคัญต่างๆ ที่นักเรียนได้ศึกษามาตลอดทั้ง ห้า เล่ม ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีนักเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ สำหรับนักเรียนที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ แสดงว่านักเรียนได้ศึกษาหนังสืออ่านเพิ่มเติมชุดทีมที่อยู่เรียนรู้บางเขน พร้อมกับทำใบงาน กิจกรรมเสริมการเรียนรู้ท้ายเล่มกันเรียบร้อยแล้ว โดยเล่มที่หนึ่งมีชื่อเรื่องว่าอดีตก็สำคัญนะ เล่มที่สองมีชื่อเรื่องว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์ เล่มที่สามมีชื่อเรื่องว่ารักจุงทุ่งบางเขน เล่มที่สี่มีชื่อเรื่องว่านักประวัติศาสตร์น้อย และเล่มสุดท้ายเล่มที่ห้ามีชื่อเรื่องว่าหลักฐานนะ บางเขน เมื่อนักเรียนศึกษาจนครบทั้งห้าเล่มแล้ว ก็พอจะสรุปประเด็นสำคัญได้ดังนี้ นักเรียนมาร่วมกันสะท้อนคิดไปพร้อมๆกันนะคะ วิธีการทางประวัติศาสตร์คืออะไรคะนักเรียน วิธีการทางประวัติศาสตร์คือ ขั้นตอนการศึกษา ที่จะทำให้ได้มาซึ่งเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ผ่านวิธีการ ห้า ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่ง การกำหนดหัวข้อที่จะศึกษา เป็นขั้นตอนที่ตั้งคำถาม เมื่อไหร่ ที่ไหน อย่างไร เพราะอะไร กับเรื่องราวในอดีตที่ตนเองสนใจ ขั้นตอนที่สอง การรวบรวมหลักฐาน เป็นขั้นตอนที่จะออกไปสืบค้นรวบรวมหลักฐาน โดยหลักฐานจะแบ่งออกเป็นสองประเภท ขั้นตอนที่สาม การวิเคราะห์หลักฐาน เป็นขั้นตอนที่นำเอาหลักฐาน มาวิเคราะห์หาความถูกต้องความน่าเชื่อถือ ขั้นตอนที่สี่ การสรุปข้อเท็จจริง เป็นขั้นตอนที่จะนำเอาข้อมูลที่ได้ในขั้นตอนที่สาม มาสรุปผล รายงานตามข้อเท็จจริง ขั้นตอนที่ห้า การนำเสนอข้อมูล เป็นขั้นตอนที่จะต้องนำเอาผลที่ได้ มาเผยแพร่นำเสนอในรูปแบบต่างๆ ให้น่าสนใจ วิธีทั้งห้าขั้นตอนจะช่วยให้สามารถอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตได้อย่างถูกต้อง หลังจากที่นักเรียนได้ร่วมกันสะท้อนคิดถึงประเด็นสำคัญของวิธีการทางประวัติศาสตร์ หวังว่านักเรียนจะสามารถทำแบบทดสอบท้ายหน่วย และสามารถนำเอาวิธีการทางประวัติศาสตร์ไปปรับใช้ในการศึกษาเรื่องราวในรายวิชาอื่นๆได้นะคะ แล้วเจอกันครั้งหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ